มีแม่ มีแม่อยู่ กดแล้ว นู่นขึ้นแล้วครับ นู่นตายแล้ว
ไปไว
ปลา วิ่งแม่วิ่งแม่มันไปแล้ว
ไปดูกล้องให้ผมด้วยนะ
ครับ เช็คนะ สวยนี่แหละเอา เอา เอา เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ไปตักหน่อย
นะ
ตัก
ครับ ได้เลย
เมื่อวานตักหลุดไปทีครับโอ้ตัวใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ ดูดิ โคตรใหญ่เลย ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวเล่นก่อน ตัดหัวก็ได้
ดังหัวมาดิ ไอ้เย้
เอาครับ
มี8ครับ ใจเย่หวานหลุด โดนแล้ว กดกองพอดีวะ
เตมูจินนะครับ86แต่วันตัดหลุดไป2คอกแล้ว <laughs> โอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไม่ขาดแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ